ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วเป็นแนวทาง หนึ่งธันวาคมก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังนะ ใบนี้ครับผมเบ่งปันทานดับแต้ม สามตัวบน ดับแต้มสามตัวบน เบ่งปันดับแต้ม ดับแต้มหก ดับแต้มหกนะ เบ่งปันดับแต้มหก เต็มเดียว แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วดับผ่านนะท่านผู้ชม อดีตก็ ผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตผ่าน แนวทางใหม่นี่ก็แบ่งปันหกหนึ่งตัวดับแต้มรวมสามตัวบน ต่อไปครับผมเณรแก้ว สิบล่าง ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วแบ่งปัน สิบล่างผ่านสาม สามแปด ผ่านสามนะ ซึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปันอีกแล้วนะท่านเณรแก้วสิบล่าง เบ่งปัน เก้าหกศูนย์ แปดเจ็ด เก้าหกศูนย์ แปดเจ็ดนะท่าน เบ่งปันห้าตัว เบ่งปันห้าตัวให้พิจารณานะ สิบล่างนะท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณอย่างมากเลยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ปรีชาโจนะท่านปรีชาโจ เบ่งปันนะท่านสิบล่าง เบ่งปัน สองสี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะท่าน และก็ชุดเด่น ศูนย์สองห้าแปด ศ ศูนย์สองห้าแปด นะ สี่ตัวเนาะแบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะปรีชาโจปรีชาโจ เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับ ใบนี้ครับอาเทพสิบหน่วยล่าง อาเทพก็แบ่งปันสามหก เจ็ดเก้า สามหก เจ็ดเก้านะ แบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณมากจริงๆเลยแนวทาง อาเทพเนาะ ต่อไปครับผม มะแมราศีกันย์ เบ่งปันแนวทางดับ หลักร้อย แนวทางที่แล้วดับ ดับเก้า ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับ ดับเจ็ดนะ ดับเจ็ดตัวเดียว แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับหลักร้อยเจ็ดตัวเดียวนะท่านผู้ชมนะ มะแมราศีกันย์เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ เค หนึ่งสาม แบ่งปันแนวทางสิบล่าง ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง แบ่งปันเป็ดตัวนะ แบ่งปันเป็ดตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ คีเก้ท่านคีท่านเก้แบ่งปันแนวทางดับสิบบน แบ่งปันดับ ดับหก ดับหกแล้วก็ดับแปดนะ ดับหกดับแปดดับสองตัวท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณอย่างมากเลย แนวทางที่แล้วก็ดับหกดับแปดเช่นกันนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับหกแล้วก็ดับแปดดับสิบบน ดับสิบบนท่านผู้ชมนะ ยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะข้อมูลแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้นะใบนี้ ใบนี้ก็ เป็นแนวทาง ท่านขี่ท่านแก้ แบ่งปันดับสิบหน่วยตัวเดียวดับหกตัวเดียว ท่านก็แบ่งปันดับหกตัวเดียว แนวทางที่แล้วดับศูนย์นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับหกตัวเดียวเป็นแนวทาง ดับสิบหน่วยดับสิบหน่วย ต่อไปครับผมท่านผู้ชม ใบนี้ ท่านนี้ก็ปรีชาโจ สิบหน่วยบน แบบห้าตัวท่าน เป็ก สองสามสี่ห้านะ แปดสองสามสี่ห้า แบ่งปันห้าตัวให้พิจารณา ท่านปรีชาโจนะสิบหน่วยโบนเนาะท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านนี้โจ นะท่านโจวิ่งบน ต่อไปครับผมใบนี้ โจนะท่านโจนะ ก็แบ่งปัน แบ่งปัน วิ่งบนสี่ตัวนะท่าน เก้าเจ็ดศูนย์หนึ่งนะเก้าเจ็ดศูนย์หนึ่งอดีตที่ผ่านมาก็ สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง โจนะท่าน แบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับผม ใบนี้โคนวันอาคาร ท่านก็แบ่งปัน สี่เจ็ดหนึ่งสาม สี่เจ็ดหนึ่งสาม แบ่งปันสี่ตัวครับท่าน ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ครบสอนอบนนะครบสิบหน่วยบน แบ่งปันสองสี่เจ็ด แปดเก้า สองสี่เจ็ดแปดเก้าครับนะ แบ่งปันห้าตัวแนวทางครบ สิบหน่วยบน หกสูตรนะท่านนะหกสูตรนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะหกสูตร ศูนย์ครบสิบหน่วยบนสองสี่เจ็ดแปดเก้าขอบคุณมากจริงๆเลยแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้หน่วยล่างปรีชาโจหน่วยล่างปรีชาโจ แบ่งปันเปเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าหกนะ และก็ชุดเด่นที่หนึ่งสามห้าหกแปดเก้า หนึ่งสามห้าหกแปดเก้านะ ขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันดับ หน่วยบนแบบสองเทียวสองตัว ท่านก็แบ่งปันดับ ดับสองดับห้า ดับสองดับห้านะท่านผู้ชมนะ ดับสองแล้วก็ดับห้าดับสองตัว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางอดีตที่แล้วสี่เจ็ด เจ็ดเก้านะ แนวทางใหม่นี่ก็เบ่งปันสองห้านะ เบ่งปันสองห้าขอบคุณมากครับนะ ไปต่อกันเลย ใบนี้ครับ ต่อไปครับต่อไปท่านผู้ชมใบนี้ท่านใบพีสามตัว ท่านก็แบ่งปันให้พิจารณาแนวทางสองตัวบนไปกราบนะท่าน แบ่งปัน เป็ดตัวเก้าศูนย์สองสามสี่หกเจ็ดแปดนะท่านจับคู่นะ กลับตัวด้วยนะท่านก็แบ่งปันที่ศูนย์สอง ศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด ศูนย์เก้าสองสี่สองหกสองเจ็ดสองแปด สองเก้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า หกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าและก็แปดเก้านะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปันสองตัวบนไปกราบนะ แบ่งปันอีกแล้วแบ่งปันอีกแล้วเนาะใบพีสามตัว ใบนี้ครับผมใบพีสามตัวดับสองตัวล่างไปกลับนะท่านแนวทางดับสองตัวล่างกลับตัว ดับคู่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสามแปดแปดสามสี่เจ็ดเจ็ดสี่ ห้าหกหกห้าและก็สองเก้าเก้าสองนะ ใบพีสามตัวเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วๆทันใจ ต่อไปครับผมใบนี้ครับท่านผู้ชมแบ่งปันแนวทางเด่นบนสุดที่สองนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วก็ผ่านนะท่าน แนวทางใหม่นี้ครับแปดศูนย์ศูนย์แปดนะแบ่งปันสองตัวแนวทางเด่นบนสุดที่สอง ก็ ท่านก็แบ่งปันอย่างเร็วให้พิจารณาอีกหนึ่งแนวทางด้วย ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่านคลิปนี้ก็เราพบกันเจอกันเพียงเท่านี้ก่อน เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็สวัสดีครับท่านขอบคุณมากครับ